Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผมอ้วนดิอุสวันนี้ ผมจะ <laughs> ไม่ไปละเคเลบี ยังไม่ไปอ่ะตอนนี้บอสยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาข้างล่างนี่ก่อน ไม่ไหวว่ะ part ที่แล้วนี่หนีแบบตั้งแต่ตรงเนี้ยอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวผม fast มาทางนี้ก่อนดีกว่าไป ผมจะเดิน quest ชิวๆเดี๋ยวนะผมไปปรับอะไรเปล่าเนี่ย ความยากหรือเปล่า ไหนวะอันไหนวะความยากอะ เกมใช่ไหม Skirmish ไง skirmish นี่มันก็ standard ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย respawn โอ้นี่ แม่ดีจัง มีของปลอบใจ <laughs> โอเคคิดซะว่ามันปลอบใจเรา มีอะไรให้เก็บอีกไหม ตอนนี้ magazine แล้วมันต่างกับ อันนั้นยังไงวะ อันนี้สีเขียว กับสีฟ้าอ๋อสีฟ้า ความจุกระสุนเยอะกว่าเหรอมันจุกระสุนเยอะกว่านะสีฟ้าเนี่ย อันนี้ก็ย่อยทิ้งไปอ๋อย่อยไม่ได้ก็ต้องเก็บ เดี๋ยวเสียงมันพายุเลย แล้วเมื่อกี้ได้บาซูก้ามาอีกกระบอกว่ะ โอเคเอาไปเท่านี้เนาะ เฮ้ยคราวที่แล้วนี่คือเหนื่อยมากอะอ๋อฝนตก เดี๋ยวดูแถวนี้นี่มีอะไรให้ค้นไหม แล้วตอนนี้ผมไม่มีอะดรีนาลีนเลยนะ ใช้ไปเกลี้ยงเลย ใช้ตอนนี้เนี่ย ค่าแท้ง4ตัวนะผมใช้ไป2รอบเพราะมี2อันนั่นแหละหมดแล้ว ผมจะไปสเตนังนาร์ใช่ไหมตรงเนี้ย น่าจะใช่นะ เป็นหมู่บ้านชาวประมง ไปขี่จักรยานมั้ง ขี่จักรยานมาทางนี้ แบตเตอรี่เนี่ยเอาไว้วางใช่ไหม วางแล้วยิงพอระเบิดแล้วศัตรูมันจะหยุดชะงัก แต่ผมเอาไว้ย่อยอะเอาไว้ย่อยทำกระสุนดีกว่า เสียงลม แท้งเอาไปแค่10พอ โอเคไปดีกว่า วันนี้ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยจากตั้งแต่ part ที่แล้วอะ โอเคไป วันนี้ขอให้ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักหน่อยเนาะ <laughs> ขี่จักรยานท่ามกลางสายฝน ไอ้เส้นนี้ไม่มีอะไรนะคิดว่า ต้องไปถึงทางแยก ผมจะเลี้ยวซ้ายออกซ้ายเลยแล้วกัน ไปได้ป่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปได้ป่าวะเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าผาล่ะ โอ้ย ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำใจให้ชินกัน part นี้กราฟิกไม่น่าจะหน่วงเหมือน part ที่แล้วนะ น่าจะโอเคอยู่ พอถูไถ เฮ้ยมาถึงแล้วเหรอ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว ประตูคันนี้ <laughs> อื้ออีกแล้ว น่าจะเป็นหมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึง sniper สิจ๊ะ ถ้าเป็นหมา เฮ้ยโดนว่ะเดี๋ยว ต้องยิงโดนก่อน แม่งบินโคตรเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้3ตัว เดี๋ยวนะ เอาโดนใครวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันเห็นแล้ว เห็นแล้วมันเห็นแล้ว เห็นแล้ว <laughs> มันเห็นแล้ว โดน3ตัวใครจะไปยิงหมดวะ เฮ้ย เราโดนโจมตีอะไรทำไมมันหน่วงจังวะ มึงจะมาหากูใช่ไหม ไม่เห็นหรอกเว้ย เฮ้ย ไหน นี่โดน โดนโดน ไอสัญลักษณ์นี่มันบัง โอ้ย บังถังอะ มันจะไม่ขึ้นมาเหรอ มาแล้วมาแล้ว เอาชิบหายตัวใหญ่ดิวะ นึกว่ามีแต่หมา เฮ้ยกูมาริมน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาทางริมน้ำ เข้าทางเนี้ย เฮ้ย โดนมันหาผมอยู่ วันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยมือไม่ขึ้นเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงฉี่ฉี่เนี่ยมันเสียงอะไรวะ นั่นไง สงสัยจะเป็นเสียงโดนไอ้ฉี่ฉี่เนี่ย <laughs> โดนไม่โผล่มาวะ ต้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งยิงแม่งอีกฝั่ง สโคปผมว่าซูมได้ไกลนี่หว่าลืม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หยุดว่ะ เฮ้ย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  ไอ้นี่เหมือนมันจะมา ออกไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย ไหนวะ นี่ไง เฮ้ย ไม่สงสัยกันเหรอ ไม่สงสัยกันเลยเหรอ อี เชี่ย ผมอินคอมแบทกับใครอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวนะมันยิงมาจากไหนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว ฟินิกด้วย โอ้ในนี้มีแก๊สชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาบ้านหลังนู้นต้องไปบ้านหลังนู้น เอาบ้านหลังนี้เข้าไม่ได้ เข้าก่อนเข้าก่อนเร็วเร็วเร็ว นอนก่อน <laughs> วันนี้มันอะไรวะเนี่ย วิ่งไปไหนละ มันคิดว่าผมอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยชิบหายแล้ว แม่งเป็นไอ้นี่ด้วยระดับฟินิกซ์ด้วย ไอ้ระดับฟินิกซ์มันมาจากไหนวะมันไม่ใช่เป้าหมายด้วยนะ เข้ามาทำแปะอะไร จะเข้ามาทำแปะอะไร จะมาอีกตัวแล้ว มันจะเข้ามาทำไม มันจะเข้ามาทำไมเอาชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันต้องเข้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเข้ามามันจะเข้ามาทำไมเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว คืออะไรครับเนี่ย หมดยังวะ เอ้ย เอามาเข้าทางปืนกูเองนะ อ๋อมันติดประตูอยู่ เฮ้ยมีตัว มันจะพุ่งชนกูอย่างเดียวเหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยมันเริ่ม ติดมันเริ่มติด เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่ต้องเข้ามา คอมมานโดคืออะไรวะ เออเข้ามาสิวะ เดี๋ยวมันมีกี่ตัววะเนี่ย เออเข้ามา อุ้ย เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อยๆไม่ได้นะ แล้วตายง่ายด้วยนะ ไอ้นี่ก็ส่องใหญ่ หมดยังวะเนี่ยหมาเนี่ย ผมฆ่าไปกี่สิบตัววะเนี่ย <laughs> ดูดิ เกลื่อนเลย ปิดก่อน ปิดปิด เอา ไม่เห็นกูซะงั้น เอาเธอไม่เดินต่อ มาทางนี้สิ มาทางนี้กูจะได้ยิงได้ จะวิ่งไปวิ่งมาไหมวะ เออ อ้าว ไปแก กูรำคาญ กูรำคาญ <laughs> เอา shotgun มาบัมแม่งดีกว่า shotgun shotgun นี่ไง น่ารำคาญ ไอโดนก็เหมือนกัน หมดยัง โอ้ย คือ มันมาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย เป็นหุ่นยนต์ที่เป็น quest กับไม่ใช่ เอา ตัว ไหนวะ อ๋อ พอเลย ปิดประตูตีหมา แต่ได้กระสุนตัวละนิดๆหน่อยๆ โอเค กี่ตัวก็ไม่รู้ โคตรเยอะ ต้องเข้าไปในบ้านหลังนี้ด้วยเหรอ เสียงอะไรวะเนี่ย ชีชีเนี่ย เสียงแก๊สเหรอ เออ พอไม่สู้แล้วก็ไม่หน่วงนะ ตอนแรกโคตรหน่วงเลย คราวนี้จะลื่นเกินไปด้วย นี่ไง
Hey, Uncle Toby, it's Veronica again. How are you guys holding on over there? How many are you? How's Dad? Is he still coughing? Look, you guys shouldn't stay there. If they find out where you are, they'll come for you. I can't come right now. There's stuff I gotta do. Maybe I can do something about whatever's going on. Tell Mom and Dad. Just keep them safe. I'll call again later.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีหุ่นตัวใหญ่ที่เป็นฟินิกซ์ด้วยใช่ไหม มันไปไหนแล้ววะ ไปแล้วใช่ไหม เนี่ยบ้านอย่างเงี้ยมันจะเป็นบ้านประกอบฉากเข้าไม่ได้ เนี่ยถ้ามีโคมไฟอยู่หน้าบ้านเนี้ยเข้าไม่ได้ อันนี้เข้าได้เดี๋ยวมาเข้า โอเคไปทำ quest กัน เอ้ยเมื่อกี้ของเวโรนิก้าใช่ไหม อันนี้เหรอ อ๋อนี่ลุงโทเบ้ ก็คือเป็นข้อความของเวโรนิก้าถึงลุงโทเบ้นะ เฮ้ลุงโทเบ้ นี่ฉันเวโรนิก้าอีกแล้ว คุณเป็นยังไงบ้าง คุณยังอยู่ที่นั่นเหรอ แล้วมีกี่คน พ่อบ้าอยู่หรือเปล่า เขายังคงไออยู่ไหม คือเหมือนพวกคุณจะไม่ควรอยู่ที่นั่น หากพวกมันพบว่าคุณอยู่ที่ไหน มันจะตามหาคุณ ฉันไม่สามารถไปได้ตอนนี้ มีสิ่งที่ฉันต้องทำ บางทีฉันอาจจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น บอกแม่และพ่อ ขอให้เขาปลอดภัย และฉันจะโทรกลับภายหลัง โอเค ก็คือเป็น side quest นะอันนี้ ต่อไปเป็น quest หลัก ใช่ quest หลักหรือเปล่า โอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงอาวุธ เฮ้ย มีกล่องอาวุธเว้ย โอ้โห ขาวจั๊วะ เฮ้ย landmine โอ้ paramedic เยอะว่ะ เดี๋ยว มีอะไรให้ค้นอีกไหมเนี่ย ตบดูยังวะ เออ ดีดีดี บ้านนี้เหรอ บ้านนี้ผม เดี๋ยวมาแล้วกัน เข้านี่ก่อน จะปล่อยแก๊สทำไมกันเนี่ย หน้ากาก ถือไอ้นี่ไปด้วย โอเค เข้าไป อ๋อ นึกว่าจะไม่มีผล ตอนแรกมันไม่ออกผล โอเค ได้มาแล้ว มีอะไรให้เก็บไหม หาของก่อน เฮ้ย มีอาวุธ เฮ้ย shotgun silencer สีฟ้าว่ะ เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกป่ะ โอ้ย มันจะพ่นไว้ทำไมอ่ะ มันจะปล่อยการ์ดไว้ทำไมวะ <laughs> เดินชิวอีกแล้ว โอเค ไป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  เฮ้ย silencer ฟ้ามาวะ เดี๋ยวอ่านก่อนนะ อ้าว จบไปแล้ว อันไหนวะเนี่ย quest ที่ให้มาหา นี่ไง เอ้า ข้ามทำไม ก็คือเมื่อกี้เป็นเสียงตอบรับของเวโรนิก้าใช่ไหม และอันนี้ก็เป็นจดหมาย น่าจดหมายจากลุงหรือเปล่า เป็นบันทึกถึงลูกสาวเหรอ ก็คือน่าจะเขียนจากพ่อของเวโรนิก้า อ๋อ พวกเขาอยู่ที่นี่ พวกทหาร พวกเขาต้องการให้เรายอมแพ้ อย่างสงบ และเปิดพวก barricade เราจะตกอยู่ในอันตราย ถ้าเราไม่ไปที่บังเกอร์ เขาบอก ทำไมเฮซาเฟดริกฟังเป็นแบบนั้น ในภาษารัสเซีย มันเป็นภาษารัสเซีย แม่ของเธอและฉัน ไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรอีก แต่เราเชื่อใจเธอที่รัก หวังว่าทุกอย่างจะจบลงในไม่ช้า X พ่อ โอเค จดหมายจากพ่อกับแม่ถึงเวโรนิก้า โอเค ถึงเวลาฟาร์ม <laughs> ไหนๆแล้วก็จบ quest ไปแล้วนะ เดี๋ยวนะ แล้ว quest หลักอะอ๋อ quest หลักยังต้องไปที่นี่นี่หว่า ชี้หาย ชี้หายชี้หาย แล้วมันไม่ย้ายไปไหนด้วยนะ อะไรของมันวะ เดี๋ยวผมจะเนี่ย สำรวจแถวนี้ดีกว่าเผื่อเจอ safe house ต้องสำรวจไปทีละหลัง โอเคเหลือบ้านหลังนี้ เอ้าบ้านฉากว่ะ ทำไมตรงนี้มีแต่บ้านฉากวะ มี flare มีพลุมีกระสุนนิดหน่อย ผมคิดว่านะ แถวเนี้ยน่าจะมี safe house มันไกลอ่ะ ไกลจากจุดนู้นมากเลยอ่ะ มาดูตรงนี้กัน เลาะชายฝั่งไปแล้วกันเนาะ ที่ฝั่งนู้นมีไฟอะไรด้วย มีบ้านว่ะ อ๋อน่าจะมี safe house หรือเปล่า อ๋ออยู่ตรงนี้ ตามหา safe house เอ้ยแดงกันวะ อ๋อป้ายไฟ ศัตรูหรือเปล่าไม่มีนะ เงียบแปลกๆอันนั้นนะบ้านฉากเข้าไม่ได้ มันไม่มีร่องรอยความเสียหายด้วยนะ อ๋อมีนี่หว่า นึกว่าไม่มีร่องรอยความเสียหาย คนตายอื้อเลย เฮ้ยเฮ้ย ใครเห็นไม่รู้ นึกว่าจะไม่มี เมื่อกี้ไม่เห็นนะใครเห็นผมวะ โดนหรือเปล่า ทำไมหลังๆมามันเจอโดนบ่อยจังวะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ ใครเห็นผมวะ อ๋อโดนจริงๆด้วย งั้นก็ต้องปิดปาก ไปไหนแล้ววะ อ้าวเมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอไปไหนแล้ว นั่นหรือเปล่า ไง เฮ้ย โอ้ย ตัวใหญ่เลยวะเดี๋ยวไม่ใช่บอสใช่ไหม <laughs> อีกตัวอยู่ไหน พอไม่เห็นแล้วก็ระแวง ตัวเดียวใช่ไหม เวนเอ้ย ต้องคลานแล้ว อะไรอะตรงนี้หยิบอะไร เอกสาร Buckshot โอเค ตรงนี้นะลูกซอง Buckshot อยู่ในรถ ในเต็นท์ไม่เห็นมีอะไรเลย นั่นไง นี่ไง จะหนีไปไหนล่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย ตกใจ เดี๋ยวนะมีเพิ่มเหรอ ตัวไหน มีมาเพิ่มอีกเหรอ ตัวนี้ไม่น่าจะใช่เอ้ยใช่ว่ะ ไอ้นี่เป็นวูฟใช่ไหมตรงนี้วูฟ ไอ้ตรงนี้คืออะไร นี่ก็เป็นไอ้นี่ hunter แสดงว่าเมื่อกี้ตัวนี้มาใหม่นี่ ผมตามหา safe house ครับ safe house จะอยู่ตามลานอย่างนี้เหรอไม่น่าจะนะ เข้าบ้านหลังนี้ดีกว่า เข้าได้ไหมไม่ได้อีกฉาก เฮ้ยทำไมช่วงนี้เจอแต่บ้านฉากวะ นี่ก็ฉากหมดเลยเนี่ย ไอชิบหาย ไหนวะเนี่ย ไงดีวะเนี่ย ตรงนี้มีแต่บ้านฉากนะแต่ว่า ในรถอะมีไอ้นั่น Black Shot อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวลงมาข้างล่างเหรอ ไม่ใช่นี่หว่ามันอยู่ข้างบนอยู่แล้ว ทำไมดูเหมือนมันอยู่ ข้างล่างเลยวะ อ๋อสัญญาณ สัญญาณ เดี๋ยวมึงจะเฝ้าอย่างนั้นเลยเหรอ กูขอยิงนะ ถอยไปอีกได้ป่าวะ เดี๋ยว เฮ้ย กูจะโดนในตัวใหญ่ โดนตัวใหญ่แม่งรู้ <laughs> ไกลเว้ยกูอยู่ไกล ไกลมากๆด้วย ยิงบาซูก้าเลยดีไหม <laughs> ไอ้ก็เลิกไป พังสักทีสิวะ ผมจะยิงจนกว่ามันจะพัง เอ้าพังแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีอะไรเฝ้าแล้วสิมึงไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วเฮ้ยแม่งรู้ว่ะ หาย พอสัญญาณไม่มีแล้วแม่งรู้เลยว่ะ เดี๋ยวนะแล้วผมมาร์กไว้ไหนวะอยู่นู่น มาสิแน่จริงก็มาสิ จะไล่ตามผมมาไหม เอ้ยนั่นไง ตาแดงแต่ไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนนะ ดูหาใหญ่ ไม่เจอหรอกโว้ย ไปแล้ว เอาชิบหายไอ้นี่แม่งรู้ เดี๋ยว เฮ้ยมันข้ามน้ำมาได้ไงวะ ออกแล้ว ออกแล้ว ออกเขตแล้ว มันจะใช่ไหมวะนะ เฮ้ย มันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ อย่าเป็นฉากนะมึง เฮ้ย ใช่เว้ย เอา safe house มีของครบเลย ยิงมาจากไหนวะ ไหนวะ อะไรอ่ะ อ้อมอยู่ตรงนี้ มาตัวเดียวเนี่ยนะ ไอชิบหาย ยกพวกมาด้วย อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> วิ่งมาหา safe house โอเค จบ part ดีกว่าเนอะ <laughs> ไหนๆก็ทำ quest ตรงนี้จบแล้ว แล้วก็เจอ safe house แล้วด้วย เดี๋ยว part หน้าผมมาบุกตรงนี้ดีกว่า ไอเนี่ยจนกว่า บอสมันจะออกจากตรงนี้ผมถึงจะไป <laughs> โอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมสำหรับ part นี้ไปดีกว่า สวัสดีครับ